หลับหนึ่งหลักสองหลักสามบัตรนี้เป็นการสวดมนต์คั้งที่แปดสิบเจ็ดประจําวันที่สี่กุมภาพันสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเจ้านางคุณทิพผู้เจริญรหัสสองสองสองขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแต่องค์พระวัปติเทระเจ้า องหลวงปู่สํเร็จรุนหลวง,งปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาเจนดามเนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพ คุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต่อไปบทสวดชมนุ่มเทวดาสมัตาจาัก,กะวาเรสุอตสัตตะคัจชตุเทวาตาศัธธรไม่ไน,นิลาชาสัสสุนันตุสักข,ขะโมกขาทาสทกากักเ,ะะเ,ก,ก,เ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 กกะเมตลุเปคิริสิขะลัตเตจันตัลึเควกมาเนทิปิลเทศจักรเมตะลุวะนะคะหาเนเกหาวัตถุมหิเเคเต ภูมิใายันตุเทวาชลารลาวิสเมยักคันทภะนังคาตินทัตตาขันติเกยมุนิวะละวะกะนังสาทโวเมสุนันตุธรรมะสาวนาการุอยัมพะทันตาธรรมะสาวนาการุอยัมพะทันตาธรรมะสาวนาการุอยัมพะทันตาบทส่วนนมมกาลาสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจเกลิยาคาถานาถิเมศระนังอัญญพุทโธเมศระนังวะฬังเอเตนะสัจจวัชชนะตุติเมหุนตุสัพพะทานาถิเมศระนังอัญญธรรมุวิเมศระนังวะฬังเอเตนะสัจจวัชชนะตุติเมหุนตุสัพพะทา นั่นถิเมจเตลนางอันยังสังโฆเมจเตลนางว่ารังเอเตนั่นสัจจะว่าเชนั้นสุดถิเมหนตุสภะทาบทสวดมหาการุณิโกนะโถติอาทิตาคาถามหาการุณิโกนะโถอัตถายะสภะปัญญานังปุริตวะปรมีสภะปัตโตสังโฆทิมุตตะมังเอเตนะสัจจะว่าเชนะมังาหนตุสัพพุตปะรวามหากรุณิโกนะโถหิตายะสัพพะปัญญานังปุริตวะปรมีสัพพะปัตโตสังโฆทิมุตตะมัง เอเตนะสัจจะว่าเทนะมาหุนตุสัพพุปถัวามหากรุณิโกนาโทสุขายะสัพพะปัญนิปุเรตวะปะปูเรตวะปะละเมสัพพะปัโตสัพโพธิมุตตังเอเตนะสัจจะว่าเทนะมาหุนตุสัพพุปถัวาบทจดมหาสมัยสูตรเอวัเมจุตังเอแกรตเมยาวพะคะวาสักเกสุวิหะรติกะปิรัปุตุตมิงมหาวันิมหะตาภิกขุสังเขนะ สตยิปันจะมัตเต์เหตุพิขุสตเตหิตสภพเหวะอรหันเตหิตทัศหิตจะโลกะธาตุหิเทวตาเยหุเยนาสัตยิปติตาโหติพักควันตังทัศนายะพิขุสังคันจะเอนาคโหจตุนังสุทถาวาสกายิกานังเทวานัเอตตัทธโหติออยังโคพัะควาสเกตุวิหารติกะพิลรวัตถุนสมิขมหาวนมหาตาพิขุสังเขนะ กติกปัญจมัตเตหิพิกุตเตหิสภะเหวาวัลหันเตหิทัตเหิจะโลกะธาตุหิเทวตายะปุเยนะขันนิปิฏาภุณติภะคขวันตังทัศนายะพิกุสังขันจะยันนูนะไมยัมปิเยนะภักขวะเตยุเตนุปัสังกมายยามะอุปัสังกมิตวาภักขวะตัวสันติเกปาเจกะคาถาภาเสยามาติ ไอ้ถาโคตตาเทวตาเสย์ถ้าปีลาบ้าพระหลวงว่าปริโสสัมปันตาวาภาเฮิร์ตภาเลยภาสาทิตาวาภาเฮิสัมปิชัยเอวะเมวะสุทขาววาเสตุเทเวสุอันตระหิตาพระกุมาโตปุระโตปาตุระหังสุไอ้ถาโคตตาเทวตาพระกุมาตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังไอ้ทังสุเอกะมันตังหิตตาโคเอกาะเทวตาพระกุมาโตสันติเกอิมังคายทังอภัสติมหาสมมาโยปว่านัตมิงเทวกายาสัมมาคตตาอัคตัธมหะอิมัง กำอมะจะไม่ยังทักกิตตาเยาวะอปาราชิตสัมคันติอัถโคอปาราเทวตาพระก็ว่าตัวสันติเกียิมังคตังอัปาสิตัดเล่าพิฆวะสมัยะหังสุจิตตังอัตโนจู้กับม่กังสุสัลติวะเนตานิ้าเหตุตวาอินิยานิลักขันติปันทิตาติอัถโคอปาราเทวตาพระก็ว่าตัวสันติเกียริมัง คาทังอภัสสิเชตว่าคีลังเชตว่าปะลิีคังอิทธะคีลังโอหัดจะไม่เมชาเตจะรันติสุทาวิมนลาจะกุมาตาสุทันตาสุสุเดาคาติอธะโคปะลลาเทวตาพระกบฏตัวตัณฑ์เกอิบังคาทังอภัสสิเยเกจิพุทธังสารเดาคตาเตนาเตเขมิสันติอภัยยะภูมิงปะหายะมนุสสังเทหังเทวะกายยังปะลิปูเลตสันติติ อาทาโคภะคะวาพิคุอามันเตสิเยปุเยนาพิฆเวทะสัตสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัศนายาพิคุสังกันจะเยปิเตพิฆเวเฮสุอติตตมะธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิโคกวันตานังเอตตาลรมายวะเทวตาสันนิปติตาเฮสุเสยยะธาปิไปเถรเอตตาละหิ เยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคตกัศม ATA นังอรหันตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระกัวันตานังเอตปาลามาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยาทาปิไมหังเอตาละหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตายุสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิตสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนารัสสะทุการมณสิกโรธทัพสิตสามิเตเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภะกัวัตโตปัจจโสสุมพระกวาเอตาทวจร ที่โลกบมนุษย์กษัตริย์เมย์ยธภุมมะตระสิตายสิตาเกลิกะพลังพหิตตตาธรรมหิตาปุถุติหัวสันเรนาโลมหังสาภิตัมปุโนโอชาธรมานัสสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิลาสิญโยปัญจสเติยตวะวันเอกปิลวัตเถเวตตโตมัจยิสัตถะสาวกเกสเสนละเตเทวะกายภิกันตเตวิชานะขาภิกขะเวเตจะอัตภามากระลงสุตตวะพุทธัสสะตะหนัง เตสัมปัตตุลหุญานังอมนุสสนาทัสสนังอะเปเกสัตตามัทคุณตัสสงอะทะสัตเตเลนสัตตะเกเกตหัสสนังอมนุสานามัทัตตุงอะเปเกนันตามัทคุณทิสสะสภานปุตตาอะโหมตัญจสะพังอภิญญาโยวะวะาขิตตวะอนัจจคุมานตะโตมัตติิสัตะทะวะเกสะตะเนระเต เทวกายาพิกันตาเตวิชานาแถพิกโวเฮโวหังกิตายิสัมไมคิลาหิ่ยดุปุพัสโสสัตตาสหัสวายะขาภูมากะปิโลวัฒวาอิทิมโตชุติมโตนั่งโตยัสสติโนมุทัพมนาหิพิคมุงพิคุนังตุไมเติงวะนังสัตตาหัสตาหมาวัตายะขาณานัตตะวันนโนอิทิมโตชุติมโตนั่งโตยัสสติโนมุทัพมนาหิพิคมุงพิคุนังตุไมเติงวนัง กตตาคิดลาติสหัสยาคันนาณาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันมันโตยัสสัตติโนมุธมนาภพิฆมุงพิฆนังติมิติเวนังอิตเจเตโสละสหัสยาคันนาณาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันมันโตยัสสัตติโนมุธมนาภพิฆมุงพิฆนังติมิติเวนังเวสตามิตาปัญจสัตตยะคันนาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันมันโตยัสสัตติโนมุธมนาภพิฆมุงพิฆนังติมิติเวนัง กุมิโลละชกขหิโกยุปฤัสารีเวสนางพิญญนางสัตสะหัสสังยะคษนังปให้ลูปรสศรีกุมิโลละชกขหิโกโสปะคะสตรไมติงวัดนางผุ้ิมันจารที่สังราชสัตตะรัฐุปัสะสติคขณทพานังอธิปติมหาราชายสัตติโสขุตตะปิตัสสะผ้าหัวโวยท่านามามหาพลาอินที่บรรโตชุติมันโตวันนันโตยัสสติโนเมทธพมาณาภิกคมุภิโุนังถึงิถึงมานัง ถ้าเกิดในจากที่สังราชาวิรุณหัวตับปัสสะสติคุมพันธานังอธิปติมหาฯราชายศสัตติโซขุตตาปิตัสสะพาหวโวขิทธานามามหาปลาอิธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยะสัตติโนมุทภาพนาหิภิกขมงภิคุณังตุภิเตงวะนังปัตติมันจากที่สังราชาวิรุปคัพวิรุปโคปัสสะสตินางอธิปติมหาราชายศสิโซขุตตาปิตัสสะพระหัวโวขิทธานามามหาปลาอิธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยะสัตติโนมุทภาพนาหิภิกขมงภิคุณังตุภิ อุตลันจ่าทีสังราชากุวิโลตปัสสติยขาขะนังอธิปติมหารชายญาสติโสอุตตปิตัสสะผ้าหัวโวยท่านาม,มามหะพลาอิทิมันโตจิติมันโตวันน้ำมันโตยาสติโสมุธะมานาภาิกขโมกภิกขณังตมิเตวะนังปุริมาทังสาตทศละโถทักขิเนนวิโรธหกโกปชิเมนะวิรุปะโคปุเวโลตะลันทิ่สังจตัาาจตต จตารุเตมหาราชสมัตตาจตุโลทิสาคันทัศลัมนาทั้งสุวรรณกปิละวัตเวเตสัมมายาวิโนทัศาปูวันจในกาตัะหาไมยาปุเนนผู้เวเอ็นทุวิภูจะวิภูโตตัศหาจันนากรรมมเสิทุจะกินุคันทุนิคันทุจะปฝนทโทอุปวมากเยจะเทวตุโตจะม่แต่ลิจิตตานโนจะคันทัพโหมโหราชชนโนสะโพ